สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสิวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายปัจจัย แต่สิ่งที่ไปกระตุ้นให้เกิดสิวขึ้นมานั้นก็คือเชื้อ C. acne นั่นเองค่ะ เมื่อเชื้อตัวนี้นะคะมีการไปผสมกับสิ่งสกปรกขี้ไคลไขมันส่วนเกิน หรือว่าสิ่งที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนของเรานะคะ ก็จะส่งผลให้เราเกิดเป็นสิวขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผด สิวอุดตัน สิวเสี้ยน สิวหัวหนอง สิวอักเสบนะคะ ถ้าเรานะคะมีความเข้าใจในการรักษาสิวที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาของเราได้ ก็จะส่งผลให้เราเป็นสิวเรื้อรัง หรือว่าเกิดสิวหัวหนองนะคะ ในบางคนเนี่ยเป็นสิวซ้ำๆนะคะ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะแนนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์รักษาสิวสำหรับผิวมัน ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มีปัญหาสิวเรื้อรังค่ะ คนที่มีสภาพผิวมันหรือผิวผสมเนี่ยจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อบางเบานะคะ ซึมผิวได้เร็ว ไม่มีทิ้งคราบมันหรือว่าสิ่งตกค้างที่ผิว รวมถึงไม่มีส่วนผสมที่จะอุดตันรูขุมขนของเราได้ด้วยนะคะ และคนที่มีสิวเรื้อรังหรือว่าเป็นสิวเยอะๆเนี่ยมักมีอาการแพ้ง่ายร่วมด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในการเลือกผลิตภัณฑ์จะต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวของเรา แล้วจะต้องแก้ปัญหาผิวของเราได้ ไม่มีคุณสมบัติหรือส่วนผสมไปทับซ้อนกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของเราเกิดผลข้างเคียงในการรักษาค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่แนนจะมาแนะนำก็คือเซตนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่แนนพูดถึงนะคะ เป็นเวชสำอางของ Oranucha Skin เซตนี้ค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นสบู่เหลวล้างหน้านะคะ ชื่อ Oil Control Liquid Solution Wash นะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยเป็นสบู่เหลวล้างหน้า จะเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวมัน ผิวผสมหรือว่าผิวมันมากๆค่ะ มีค่า pH ที่ 5.5 นะคะ ก็คือเหมาะกับสภาพผิวเลยนะคะ เวลาล้างแล้วเนี่ยขจัดเอาสิ่งอุดตันหรือว่าสิ่งสกปรกตกค้างออกไปจนหมดเลยค่ะ ด้วยส่วนผสมนะคะ มีการทดสอบด้วยว่าช่วยลดการเกิดสิวใหม่ได้ โดยเริ่มต้นตั้งแต่การล้างหน้าเลยค่ะ ตัวที่ 2 นะคะเป็น Sensitive Solution Care Cream นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรพัฒนาใหม่นะคะ จะช่วยลดการเกิดสิวรักษาสิวที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ลดลงได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เขายังเป็น Moisturizer ที่ช่วยบำรุงผิวแล้วก็เสริมชั้นผิวไปในตัว ใช้ต่อเนื่องไม่ทำให้ผิวบางลงค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ เป็นตัวแต้มสิวมีชื่อว่า Total Acne Solution Care Gel ค่ะ ส่วนผสมเขานะคะเป็นเอกสิทธิ์ของทางแบรนด์เลย และคาดหวังผลลัพธ์ได้ตรงกับงานวิจัยนะคะ ว่าช่วยรักษาสิวได้ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวอุดตันสิวเสี้ยนสิวหัวหนองสิวอักเสบค่ะ และใครที่ใช้ยารักษาสิวมานานไม่ดีขึ้นนะคะ ใช้ตัวนี้แทนได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นข้อดีก็คือแต้มสิวแล้วไม่ทำให้รอยสิวตรงนั้นดำค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์พอกหน้าใช้แล้วล้างออกนะคะ มีชื่อว่า Acne Clear Mask ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็คือ เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนเนื้อมาสนะคะที่เราทาไป ให้ซึมลงสู่ผิวของเราได้ค่ะ ส่วนผสมของเขานะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวบำรุงผิวได้ค่ะ ลดการเกิดสิวใหม่ ป้องกันเกิดสิวซ้ำซากนะคะ หรือว่าสิวที่เรากำลังอักเสบแดงๆอยู่ก็ช่วยจัดการลดการอักเสบได้ด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรง ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาผิวมันหรือว่ามีน้ำมันเยิ้มระหว่างวันนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยควบคุมปรับสมดุลน้ำมันผิวของเราด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 9 ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนคุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ลำดับการใช้นะคะ เริ่มจากตัวล้างหน้าก่อนนะคะ เป็นสบู่เหลวนะคะ จากนั้นเราจะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ Sensitive ตัวนี้ โดยการทาทั่วผิวหน้านะคะ ทาบางๆก็พอค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวทาสิวโดยทาแต้มบางๆนะคะ บริเวณหัวสิวค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะใช้ตอนเย็นนะคะ โดยหลังจากที่เราเช็ด cleansing ล้างสบู่เหลวแล้วนะคะ เราจะมาสก์ตัวนี้นะคะ พอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะล้างออกด้วยสบู่เหลวตัวนี้ค่ะ และเราก็จะไปเริ่มขั้นตอนในการทา Sensitive แล้วก็ตัว Total ถัดไปค่ะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เป็นเวชสำอางรักษาสิวที่สามารถคาดหวังได้นะคะ ว่าจะช่วยป้องกันการเกิดสิวใหม่ แล้วก็ลดปัญหาสิวที่เรากังวลใจอยู่ รวมถึงคนที่มีปัญหาสิวซ้ำซากให้หายได้ค่ะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ ปลอดภัยกับทุกสภาพผิวค่ะ เป็นเวชสำอางที่ใช้ได้ตั้งแต่อายุ 9 ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนใครที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่ามีการให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมที่ทำร้ายผิว ไม่ทำให้ผิวบางลง หรือว่าผิวไวต่อแสงเลยนะคะ และที่สำคัญไม่มีส่วนผสมที่จะทำให้เกิดการแพ้ไม่ว่าจะเป็นพาราเบนหรือว่าแอลกอฮอล์เลยค่ะสำหรับช่องทางสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาสิวเรื้อรัง หรือว่าเป็นสิวมาตั้งนานแล้วเนี่ย รักษาเท่าไหร่ไม่ดีขึ้นทักมาได้เลยที่ Line @sisternan ค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ